สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเมย์สะใภ้ตุรกีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้ก็พาทุกคนมาในหัวข้อเรื่อง สาวๆทำแบบนี้หนุ่มตุรกีไม่ปลื้มนะคะ มีอะไรบ้างนะคะที่ทำแล้วหนุ่มตุรกีหายไปเลยนะคะ หลังจากที่คุยแล้วก็ไม่กลับมาคุยกับเราอีกเลย เป็นเพราะอะไรนะคะ ไปฟังกันจ้า บางคนถามว่า เอ๊ะคุยกับหนุ่มตุรกีมาสักพักนะคะ คือหนุ่มก็หายจ้อยไปเลย ไม่กลับมาคุยกับพี่อีกเลย ไม่กลับมาคุยกันต่ออีกเลย เขาหายไปไหน เพราะอะไรนะคะ ไปฟังข้อแรกกันเลยนะคะ ข้อแรกก็คือสาวไทยไม่อาจทันคิดนะคะ ก็คือไปถามเรื่องเงินกับเขาไวเกินไปค่ะทุกคน ก็คือไปถามว่าคุณจะให้เงินเดือนฉันใช้ไหม คุณจะแบบ support เงินฉันไหม คุณเงินเดือนเท่าไหร่ คุณทำงานอะไร อะไรพวกนี้นะคะ มันเป็นเรื่องที่ค่อนข้าง sensitive มากๆนะคะสำหรับผู้ชายตุรกีเนาะเขาก็คิดเหมือนกับเรานะคะว่า เอ๊ะผู้หญิงไทยจะมาหลอกเอาเงินเขาไหม เราก็เหมือนกันเนาะผู้ชายจะมาหลอกเอาเงินเราไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือเขาก็คิดเหมือนกันในเรื่องนี้ก็เป็นประเด็นที่ ไม่คิดว่าให้เขาพูดเองดีกว่าเนาะเรื่องเงินนะคะ ให้เขาพูดเองกันดีกว่า แล้วเราก็ไม่ต้องไปถามอะไรเขาไม่คิดว่าเมื่อถึงจุดๆหนึ่งเขาจะพูดเองนะคะว่า เขาเงินเดือนเท่าไหร่เขาทำงานอะไรเขาพร้อม support เราไหมก็คือเมื่อถึงจุดๆหนึ่งก็คือเขาจะพูดเองไม่ต้องไปถามเขาก่อนนะคะ ทุกคนให้ทุกคนคุยกันไปก่อนแรกๆอย่าไปเพิ่งไปถามเรื่องเงินนะคะ ข้อที่2นะคะ ทุกคนก็คือหึงหวงเกินไปนะคะ โทรตามเขาทุกชั่วโมงเลย พิมพ์ข้อความหาทุก1นาที เธออยู่ที่ไหนทำอะไร กินข้าวหรือยังพิมพ์หาเขาตลอดเวลาเช็คตลอดเวลาว่าเขาอยู่ที่ไหนเขาทำอะไรนะคะเขาอาจจะรู้สึกว่าเขาขาดความเป็นส่วนตัวเนาะ แบบโทรเช็คฉันตลอดเวลาอะไรเงี้ยฉันรู้สึกว่าฉันไม่มีความเป็นส่วนตัวอะไรเงี้ยนะคะ ก็คือก็เป็นข้อสำคัญมากๆที่จะทำให้หนุ่มตุรกีหายจ้อยไปเลยนะคะ ข้อที่3นะคะก็คือ ถามว่าคุณจะแต่งงานกับฉันไหมมันเป็นคำถามที่แบบไวเกินไปนะคะไวเกินไปสำหรับผู้หญิงเนาะก็คือผู้หญิงไทยเราอาจจะคิดว่ามันเป็นเรื่องที่แบบว่า เป็นธรรมชาตินะที่เราจะถามอะไรอย่างงี้เนาะแต่ส่วนมากบางคนน่ะผู้ชายที่นี่นะคะเขาค่อนข้างที่จะคิดว่าผู้หญิงที่ถามไอ้เรื่องแบบเนี้ยเร็วเกินไปอะไรเงี้ยมันจะเหมือนผูกมัดตัวเขาเกินไปนะคะเหมือนแบบรู้สึกว่าเราไปผูกมัดเขาเกินไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ส่วนมากคำถามนี้เนี่ย ผู้ชายตุรกีจะถามเราก่อนเสียส่วนใหญ่นะทุกคนว่าฉันอยากแต่งงานกับคุณด้วยความปากหวานอะไรเงี้ยนะคะ อันนี้ให้คิดไปเลยนะคะสแกมเมอร์นะคะทุกคนอาจจะเป็นสแกมเมอร์หรืออาจจะเป็นพวกที่แบบ คุยหลายคนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าเกิดผู้ชายดีๆเขาก็จะไม่คุยอะไรแบบนี้เท่าไหร่นะคะ ส่วนมากเขาก็จะเน้นแบบคุยกันไปแล้วเมื่อถึงจุดๆหนึ่งวันวันหนึ่งแล้วเขาก็จะขอเราแต่งงานเองนะคะ อย่างเมย์ก็เหมือนกันนะ เราก็คุยกันเป็นเพื่อนกันมานะคะ สักพักหนึ่งเนาะ แล้วก็ไม่สักพักหนึ่งเลยค่ะ 3 ปีเมย์คุยกับแฟน 3 ปีนะคะ คุยกันมา 3 ปีหลังจากนั้นเนี่ยเขาถึงจะขอแต่งงานด้วยตัวเองนะคะ ทุกคน เมย์ไม่ได้เอ่ยไม่ได้พูดถึงเรื่องแต่งงานกับเขาเลยนะคะ ก็คือเขาเป็นฝ่ายขอเราแต่งงานก่อนนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ทุกข้อที่ 4 นะคะ ก็คือจู่โจมขอไปบ้านเขาแบบไวเกินไป ขอไปอยู่ด้วยกับเขาไวเกินไป ขอไปบ้านพ่อแม่เขาไวเกินไปนะคะ ให้ผู้ชายเป็นฝ่ายเชิญเองดีกว่านะคะ ในเรื่องนี้เนาะ คือถ้าเมื่อผู้ชายพร้อม เขาจะชวนเรามาที่บ้านเอง ไม่ต้องไปขอเขาว่าฉันอยากไปบ้านเธอฉันอยากไปเห็นบ้านเธอ ฉันอยากไปอยู่กับเธออะไรเงี้ย คืออย่าไปเพิ่งไปพูดถึงประเด็นนั้นเนาะ ก็เข้าใจแหละว่าทุกคนอยากเข้าไปเช็ค ผู้ชายอยากเข้าไปเช็คว่าเขามีแฟนมีภรรยาหรือแต่งงานมีคนอยู่ที่บ้านไหมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็คืออยากเข้าไปเช็คอยากเข้าไปเพื่อความชัวร์ถูกไหมแต่ว่าเพื่อความแบบว่าเขาเรียกว่าเป็นกุลสตรีหน่อยเนาะก็คือให้เขาเชิญเราดีกว่าเนาะให้เขาเชิญเราเมื่อถึงจุดจุดหนึ่งที่เขาพร้อมแล้วนะคะเขาจะเชิญเราเองเนาะอย่างแฟนเมย์ก็เหมือนกันนะคะเมื่อถึงจุดจุดหนึ่งที่เขาพร้อมแล้วเนาะเขาก็จะชวนเรามาที่บ้านเองนะว่ามาเที่ยวที่บ้านฉันสิอย่างเงี้ยแต่ฉันจะพามารู้จักพ่อกับแม่อะไรอย่างเงี้ยเนาะเมื่อถึงจุดจุดหนึ่งวันวันหนึ่งเขาจะเชิญเราเองนะคะทุกคนอย่าเพิ่งไปขอในจุดจุดนั้นไวเกินไปนะคะ ข้อที่ 5 นะคะทุกคนก็คือจับผิดเขาตลอดเวลาเช็ค Facebook เช็ค Instagram เช็คทุกแพลตฟอร์มที่เขามีนะคะเช็คตลอดเวลาเช็คทุกอย่างที่เขามีอันนี้ก็เป็นเรื่องปกติของผู้หญิงที่จะทำก็ถูกแล้วแต่ว่า ผู้ชายตุรกีบางคนเนาะโอเคเราเช็คเราก็รู้กับตัวเองดีที่สุดก็คือว่าถ้าผู้ชายมันคุยกันกับผู้หญิงหลายคนขนาดนั้นเราก็ทำใจเถอะใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าผู้ชายบางคนน่ะเขาแบบว่าบริสุทธิ์ใจจริงๆแล้วเขาโดนเช็คแบบเนี้ยนะคะเขาจะรู้สึกว่า ผู้หญิงก้าวก่ายในชีวิตเขามากเกินไปเป็นบางคนนะคะเป็นบางคนแต่บางคนก็ชอบนะบางคนก็ชอบอันนี้แล้วแต่อันนี้จากประสบการณ์นะคะก็คือผู้ชายบางคนจะไม่ชอบ ให้ผู้หญิงเช็คเขาสักเท่าไหร่ไอ้เรื่องอย่างงี้นะคะก็คือเหมือนเราไปก้าวก่ายชีวิตกับเขามากเกินไปอะไรเงี้ยคือผู้ชายตุรกีบางคนนะโสดเท่ากับคุยไปเรื่อยเนาะแต่ถ้าวันหนึ่งที่เขาแบบว่า หยุดแล้วเขาแบบรักเราแล้วเขารักผู้หญิงคนหนึ่งแล้วนะคะเขาจะหยุดอยู่กับเราเลยนะคะเขาจะหยุดเขาจะไม่คุยคนอื่นเลยนะคะอันนี้คือจากประสบการณ์จริงที่เจอมาเนาะแฟนเมย์ก็เป็นเหมือนกันนะคะตอนที่เรายังคุยกันอยู่ก็คือเขาก็คุยกับหลายๆคนเหมือนกันนะแต่คือก็เมย์ก็ไม่ได้สนใจตรงนั้นนะคะก็คุยก็คุยไปฉันก็คุยฉันก็มีเหมือนกันก็คือฉันไม่ได้เกี่ยงว่าเธอจะคุยกับฉันแค่คนเดียวฉันก็ไม่เกี่ยงเหมือนกันว่าฉันจะคุยกับเธอแค่คนเดียวอะไรเงี้ยก็คือ ต่างคนต่างอิสระนะคะ เมื่อถึงจุดจุดหนึ่งนะคะ พร้อมที่จะหยุดแล้วอะไรเงี้ย ก็คือเขาก็จะหยุดแล้วก็ไม่คุยกับใครเลย แล้วก็รักแค่เราคนเดียว อันนี้คือนิสัยของผู้ชายตุรกีนะคะ แต่มันก็ไม่ได้มีทุกคน บางคนที่เจอคนที่ไม่ดีนะคะ กะล่อนอย่างเงี้ยนะคะ ก็มีเยอะนะคะทุกคน ก็เนี่ยค่ะ อันนี้ก็แล้วแต่ดวงนะคะ ถ้าเกิดเจอคนไม่ดีก็ปล่อยมือเขาไปเถอะค่ะทุกคน ปล่อยมือเขาไป เรามีโอกาสหาคนที่ดีกว่าเยอะแยะมากมายในชีวิตนะคะ ฉะนั้นก็เปิดโอกาสให้คนดีๆเข้ามาในชีวิตดีกว่าเนาะข้อที่6นะคะ ข้อที่6นะคะ ก็คือขอเงินจากผู้ชายเนาะ ก็คือรอให้ผู้ชายเปย์เงินอย่างเดียว ขอเงินจากผู้ชายอย่างเดียว ฉันอยากได้เงินเดือนจากเธออะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือเอาจริงๆนะ ผู้ชายตุรกีส่วนมากก็ไม่ได้มีเงินเยอะมากมายเนาะ ก็อย่างว่านะคะ ตอนนี้ตุรกีค่าเงินมันไม่ได้ดีเหมือนสมัยก่อนเนาะ ก็คือเงินมันก็ถูกอะ ถูกกว่าเงินเราด้วยซ้ำนะคะ คือเงินมันตอนนี้เศรษฐกิจที่ตุรกีเงินมันค่อนข้างเฟ้อนะคะ การจะให้ผู้ชายตุรกีเปย์นั้นเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากนะคะ ค่อนข้างยากมากๆเลย แต่ถ้าเกิดเจอคนที่รวยก็คือรวยไปเลย แต่บางคนอ่ะเขามีเท่าที่เขาให้ก็มี เอ้ยไม่ใช่เขาให้เท่าที่เขามีก็มีนะคะ ก็คืออันนี้ก็แล้วแต่ดุลยพินิจของแต่ละคนนะคะ ฉะนั้น เรื่องการรอให้ผู้ชายเปย์เงินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราอย่าไปหวังดีกว่านะคะ คือรักกับใครก็รักที่ความจริงใจรักที่จิตใจของเขาดีกว่าเนาะ ถ้าวันหนึ่งเขาพร้อมที่จะให้พร้อมที่จะ support เราอย่างเงี้ยเขาก็จะให้เราเองนะคะทุกคน ข้อที่7นะคะ อันนี้คือใน บ้านเรามันเป็นเรื่องปกติมากๆนะคะ ก็คือการแสดงความรักในโลกออนไลน์ ก็คือทุกคนอาจจะชอบโชว์ว่าฉันมีแฟนฝรั่งเว้ย ฉันก็จะโพสต์รูปลงใน Facebook ลงใน Instagram ลงในทุกแพลตฟอร์ม ที่ฉันอยากอวดว่าฉันมีแฟนฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ฉันก็จะโพสต์ลงไปได้เลยอะไรเงี้ยเนาะ ด้วยความที่อ่ะอันนี้เฟซฉันเว้ย มันเป็นเฟซส่วนตัวของฉันอะไรเงี้ย ฉันจะโพสต์อะไรก็ได้ แต่อย่าลืมว่าผู้ชายฝรั่งบางคน ผู้ชายตุรกีบางคนนะคะ ไม่ได้ชอบจุดๆนี้นะ บางคนเขาไม่ชอบให้เราโพสต์ อะไรก็ตามที่มันเป็นเกี่ยวกับตัวเขาลงบนโลกออนไลน์นะคะ บางคนเขาห่วงความเป็นส่วนตัวของเขามากๆนะบางคนนะคะ ฉะนั้นเวลาเราจะทำอะไรแบบนี้ให้ถามแฟนก่อนนะคะ ให้ถามผู้ชายเขาก่อนว่าเขาสะดวกใจไหมที่จะให้เราทำแบบนี้นะคะ ก็อันนี้นะคะบางคนคือเจอแบบนี้แล้วหนีไปเลยนะ ผู้ชายบางคนคือเจอแบบนี้แล้วคือแบบไม่เอาดีกว่า ฉันไม่ชอบอะไรแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็หนีไปเลยก็มีนะคะ บางคนนะคะ อย่างฉะนั้นก็เพื่อความปลอดภัยเนาะก็ถามเขาก่อนนะคะว่าเขายินดีที่จะให้เรา เผยแพร่ภาพลงใน โลกออนไลน์ไหมนะคะ ข้อที่8นะคะก็คือการถามจะย้ายมาอยู่กับผู้ชายไวเกินไปนะคะ ก็คือการบางคนผู้หญิงอ่ะก็คือถามว่าฉันอยากย้ายมาอยู่กับเธอที่นี่ ฉันอยากมาอยู่กับเธอที่นี่นะคะ ผู้ชายบางคนเนี่ยจากที่เมย์สอบถามเพื่อนแฟน ญาติพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยนะเขาคิดว่าเราเนี่ยหนีความยากจนมาอยู่กับเขานะคะ หนีความยากจนเพื่อที่จะ มีได้มาอยู่กินดีอยู่ดีให้ผู้ชายเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันเป็นแบบความคิดที่เขาคิดอะนะคะ ก็คือเหมือนกับว่าเขาจะรู้สึกว่าเออเนี่ยเขาอาจจะดูแลเราไม่ได้ เพราะว่า ก็อย่างว่านะคะ ที่นี่ก็ได้ไม่ได้เศรษฐกิจดีอะไรมากมายนะคะ เขาก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะแล้วเขาจะดูแลเราได้ไหมอะไรเงี้ยไหนจะครอบครัวเราอีก ไหนจะต้องส่งเงินกลับไทยให้กับครอบครัวเราอีกอะไรอย่างเงี้ยเนาะฉะนั้นนะคะ เราก็ให้ตกลงกับผู้ชายก่อนนะคะว่าการที่เราจะมาอยู่ที่เนี่ยเราไม่สามารถทำงานได้นะ เพราะว่าเราจะต้องอยู่ด้วยวีซาแต่งงาน ซึ่งวีซาแต่งงานที่ตุรกีไม่สามารถทำงานได้ จนกว่าคุณจะได้สัญชาติของตุรกีนะคะ คุณถึงจะสามารถทำงานได้ใช่ไหม ฉะนั้นคุณก็ต้องมาอยู่โดยพึ่งพาเงินของเขานะคะ เขาพร้อมที่จะ support เราไหมนะคะ พร้อมที่ support เราไหม ถ้าเกิดเขาพร้อมที่จะ support เรานะคะ ก็โอเคนะ แต่ถ้าเกิดเขาไม่พร้อมที่จะ support เราตรงนี้นะ ก็คือเขาจะรู้สึกว่าเขาดูแลเราไม่ได้ บางคนเขาก็จะแบบว่า say no ดีกว่านะคะ ขอไม่รับตรงนี้ดีกว่า เพราะว่าฉันไม่สามารถดูแลเธอได้อะไรอย่างเงี้ยนะ ก็หายไปเลยก็มีนะคะ ผู้ชายบางคนนะคะ ข้อที่ 9 นะคะก็คือผู้ชายตุรกีเนาะค่อนข้างที่จะหึงหวงมากๆนะคะ หึงหวงสุดๆเลย บางคนที่เคยคุยกับผู้ชายตุรกีจะรู้เลยว่าผู้ชายตุรกีเนี่ยขี้หึงขี้หวงมากๆเลยนะคะ ฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราคุยกับเขาแล้วเนี่ยก็อย่าไปเพิ่งไปอัปเดตรัวๆหรือคุยกับผู้ชายหลายๆคนในทีละครั้งเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราอยากคุยกับเขาแล้วเนี่ยคิดว่าเราชอบเขาแล้วเนี่ยก็คือก็ให้คุยไปทีละคนดีที่สุดเนาะคือตัดไปทีละคนดีกว่าเนาะอย่าเพิ่งไปคุยรวมๆรัวๆแบบครั้งเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ บางทีผู้ชายแบบเห็นแบบนี้แล้วเขาก็ขี้หึงขี้หวงเขาก็แบบไม่อยากคุยกับเราต่อก็มีนะคะ ข้อที่ 10 ข้อสุดท้ายก็คือ ผู้ชายตุรกีบางคนนะคะ ไม่คุยกับผู้หญิงไทยต่อเพราะอะไรรู้ไหมผู้หญิงไทยบางคนฉลาดเกินไป เพราะอะไรรู้ไหมหลอกไม่ได้ฉลาดเกินไปก็เลยหายไปเลยนะคะ อันนี้คือสแกมเมอร์นะคะทุกคนเป็นสแกมเมอร์แน่นอน 100% นะคะ พวกผู้ชายบางคนที่แบบมาคุยแล้ว คุยไปคุยมาอุ๊ยผู้หญิงคนนี้ฉลาดเกินไปว่ะไม่คุยต่อดีกว่าหนีไปเลยนะคะ อันนี้ไม่ต้องไปคิดอะไรต่อมากมายทุกคนปล่อยมันไปเถอะนะคะ ปล่อยมันไปนะคะ อย่าไปต่ออะไรมันมากมายนะคะ บางคนผู้ชายบางคนน่ะ คิดว่าผู้หญิงคนเนี้ยมันฉลาดหลอกไม่ได้แน่นอนอะไรเงี้ยก็มันก็หนีไปเลยอะไรเงี้ยนะ อันนี้เป็นพวกที่ไม่จริงใจเป็นพวกสแกมเมอร์นะคะ หรือพวกที่เป็นแบบ โทรมาแบบไม่โชว์หน้า โทรมาหายไปบ้างอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะมีเมียแล้วนะคะทุกคนแบบโทรมาเป็นช่วงเวลาแบบ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ภรรยาเขาไปแบบทำงาน อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ภรรยาเขาอาจจะแบบไม่อยู่บ้านอะไรเงี้ย อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ออกมานอกบ้านแค่ตอนเย็นแล้วก็ไม่ได้อยู่กับเมียอะไรเงี้ยเนาะไม่อยู่กับภรรยาอะไรเงี้ยก็คืออาจจะเป็นเพราะว่ามีภรรยาแล้วนะคะ อันนี้ก็มีนะคะทุกคนพวกผู้ชายตุรกีบางคนนะ นิสัยไม่ดีนะคะ ก็มีนะคะแบบ แอบคบแอบโทรคุยกับสาว สาวอื่นอะไรอย่างเงี้ยทั้งๆที่ตัวเองก็มีครอบครัวแล้วก็มีนะคะ อันนี้ก็ต้องพิจารณาให้ดีแล้วก็มาเช็คให้ดีนะคะ บางคน ตกลงปลงใจโอนเงินให้เขาแบบ โอ้โฮเปย์สุดยอดอะไรเลยอะไรเงี้ยก็คืออย่านะคะทุกคน อย่านะคะชักชั่งใจไว้ก่อนนะคะชั่งใจไว้ก่อนให้มาดูบ้านดูครอบครัวดูอะไรเขาก่อนให้เรียบร้อยนะคะก่อนที่จะแบบตกลงปลงใจว่าฉันจะคบคนนี้ต่ออะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคนอะวันนี้เมย์ก็มา10ข้อที่ ทำแล้วหนุ่มตุรกีไม่ชอบอาจจะหายจ้อยไปเลยนะคะผู้หญิงไทยก็เหมือนกันก็ไม่ชอบเหมือนกันใช่ไหมคะทุกคนฉะนั้นนะคะ บางคนถามเมย์มานะคะหลายหลายคำถามมากๆเลยนะคะก็อาจจะพอเป็นคำตอบให้ทุกคนได้บ้างเนาะในวันนี้ที่เมย์รวบรวมมาก็เป็น ถามมาจาก เพื่อนแฟนบ้างถามมาจากลุงบ้างถามมาจาก คนข้างบ้านบ้างนะคะไปสอบถามเขามาเนาะว่าทำไม บางคน หญิงต่างชาติมาคุยกับผู้ชายตุรกีแล้วทำไมเขาถึงหายจ้อยไม่คุยต่ออะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือเมย์ก็ไปสอบถามเขามาแล้วก็เลยได้มา10ข้อที่ดังกล่าวที่เมย์ได้พูดไปนะคะก็วันนี้ก็มาพูดคุยให้ทุกคนฟังนะคะเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะก็สำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะคะก็กดไลค์กดแชร์นะคะกด กระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เมย์ทำคลิปต่อไปให้เมย์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวแล้วค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย